กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวเกมที่ชื่อว่า Predator Hunting Grounds นั่นเองนะฮะ ซึ่งการให้คะแนนของเรานะฮะ มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> ถ้าเกมนั้นดีเราจะให้รางวัลเป็น แกงมัสมั่นนะฮะ ร้อนๆกินของเขาสวยนะฮะ โอ้หิวเลยนะฮะ น้ำลายไหล แต่ถ้าเกมดันออกมาแย่นะฮะ รางวัลที่ได้นั่นก็คือ เกลือตาระฆังแดงกินเป็นปีก็ไม่หมดสักที เพื่อนๆห้ามรับประทานเกินวันละสองถุงนะฮะ จะหาว่าไม่เตือน ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะฮะว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะ ซึ่งถ้าให้ดีเพื่อนๆควรจะลองด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะฮะ พอผมลองหันซ้ายหันขวาดูนะฮะ ปรากฏว่าภาพมันวุบวุบวับวับนะฮะ ถ้าเพื่อนๆดูในคลิปอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเล่นเองจะรู้สึกได้เลยนะฮะ ซึ่งผมขออนุญาตปรับความเร็วนะฮะ ให้หันช้านิดนึง พอเราปรับให้ตัวละครของเรานะฮะ หันช้าลงแบบนี้ก็พอจะเล่นได้อยู่นะฮะ เกมนี้เล่นไปนานๆอาจจะเวียนหัวได้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เพื่อนๆเตรียมถุงก๊อบแก๊บเอาไว้นะฮะ ห้อยไว้ที่หูทั้งสองข้าง ไม่นานนะฮะ อาเจียนแน่นอน และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือยาดมนะฮะ แนะนำเป็นแบบสองรูไปเลยนะฮะ เสียบคารอไว้ได้เลย เกมนี้ผมไม่มั่นใจว่าตัวละครของเรานะฮะ กล้ามแขนเขาทำด้วยอะไรนะฮะ ไม่ว่าจะยิงแช่ยิงนานขนาดไหน ปืนไม่มีสะบัดเลยนะฮะ นิ่งกริบเลย ความรู้สึกส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้มันทำให้อรรถรสในการเล่นเกมของเราลดหายลงไปเยอะเลยนะฮะ มาในส่วนของงานภาพบ้างนะฮะ ผมว่ามันเฉยๆยังไงก็ไม่รู้นะฮะ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่ซะทีเดียวนะฮะ พอไปวัดไปวาได้อยู่ แต่อย่าไปตอนกลางคืนนะฮะ น่ากลัว ถ้าถามว่าเกมนี้สนุกไหม ก็คงต้องตอบตรงๆว่าไม่สนุกนะฮะ บวกกับ frame rate ที่ไม่ดีนะฮะ เวลาที่เรายิงศัตรูเนี่ยยิงกันไม่รู้เรื่องเลยนะฮะ ว่าโดนหรือไม่โดน วุบวับวุบวับมั่วซั่วไปหมดเลยนะฮะ และแล้วก็มาถึงช่วงสำคัญนะฮะ นั่นก็คือการมอบรางวัลให้กับเจ้า Predator ของเราว่าเขาจะรับรางวัลเป็นเกลือ หรือว่าแกงนะฮะ รางวัลที่ได้นั่นก็คือ เกลือตาระฆังแดงกินจนหน้าแดงก็ไม่หมดสักที แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะฮะ ถ้าเรามองในแง่ดีอย่างน้อยๆ เกลือตาระฆังแดงก็มีสารไอโอดีนนะฮะ ป้องกันโรคคอพอกได้ แต่ไม่กันโควิดนะฮะ